สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ใครรู้จักกันหรือเปล่าคะนี่ค่ะ นี่คือต้นแซ่ม้าหัวโตนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ ซื้อมาตั้งแต่หัวยังเท่านิ้วก้อยอยู่นะคะ หัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ซื้อมาสองหัวนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้หัวใหญ่เท่ากับหอมหัวใหญ่แล้วนะคะ อีกหน่อยเขาก็จะเป็นลำต้นขึ้น อันนี้ไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ปล่อยทิ้งๆคว้างๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนกระถางนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ากระถางเขาเล็กลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถาง ใส่เป็นกระถางแปดนิ้วเลยนะคะ อันนี้ก็ จะผสม เป็นดินเก่านะคะ ดินเก่าดินกระถางเก่าๆนะคะ ที่ว่าต้นไม้ แยกไปแล้วหรือว่าต้นไม้ตายนะคะ ก็ เอามาเอาดินมาเปลี่ยนผสมปุ๋ยคอกลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่ไม้ประเภทนี้เขาชอบ ดินแห้งๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันนะคะ เขาจะเป็นต้น ถ้าใครยังไม่เคยเห็นไป ค้นข้อมูลดูได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดเลยเนาะ มืด มืดมืดมัวมัวเนาะ นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย นี่ เห็นไหมคะ นี่คือหัวของ ต้นแซ่ม้าหัวโตนะคะ เป็นไม้ที่ ถ้าต้นใหญ่แล้วจะราคาสูงมากนะคะ อืม เดี๋ยวเราก็ โรยโรยลงไปนิดนึงดิน แต่ไม่ต้องให้เขาหมก ไม่ต้องให้เขาหมกหัวนะคะ นี่ อันนี้ก็คือใบของเขานะคะ ใบเขาจะเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ สวยมาก ถ้าเขาต้นสูงแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่สิบ กี่ยี่สิบปีนะคะ ที่ต้นเขาจะสูงถึงขนาดที่เรียกว่า คนเข้ามาดูมาชมได้เลยนะคะ เพราะว่าเคยเห็นต้นใหญ่ๆ เขาขายกันต้นละเป็นหลายๆแสนนะคะ ก็เลยมาปลูกเป็นไม้กระถางไว้ก่อน เพราะเราไม่ได้มีทุนมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็ยังมีต้น อีกชนิดหนึ่งคือต้นเบาบับนะคะ นั่นก็เป็นไม้ที่เรียกว่า ต้นไม้สูงมาก ราคาก็ดีแต่ต้องใช้พื้นที่เยอะ เห็นมีคนในหมู่บ้านเขา มีญาติ ปลูกอยู่ แต่เขาก็ขายแพงนะต้นหนึ่งอะ หลายพันบาทเหมือนกัน นี่ รากเขายาวนะคะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาโตต้นใหญ่ ถ้าเราไม่อยากจะให้เป็นไม้โขดอยู่กับบ้าน ก็ ปลูกลงดินเลยนะคะ จะอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นเลย เดี๋ยวเขาก็จะต้นใหญ่ สมบูรณ์มากเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เป็นไม้ รู้สึกว่าจะเป็นไม้ของต่างประเทศมั้ง อันนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษานะคะ เพียงแต่เห็น ต้นที่เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ เห็นแล้วก็ชอบใจเลยอยากได้ หลานสาวก็เลยสั่งมาให้นะคะ นี่ ใบเขาหลุดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สองต้น เปลี่ยนจากกระถางให้เล็กๆมาเป็นกระถางใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นแซ่ม้าหัวโตนะคะ เป็นไม้ประดับ ราคาสูง เรียกว่าใช้ได้เลยนะคะ ต้นหนึ่ง ถ้าต้นเท่ากำปั้นนี่ก็ต้นหนึ่งเป็นพันแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ